สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มา รีวิว Game Boy Advance ตัว Modify จอ Backlight นะครับ อันนี้เป็นของคุณ ธนพลนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี อันนี้พิเศษตรงไหน พิเศษตรงถ้าสังเกตก็คือตัวเลขเห็นไหมครับ Serial Number นี่ หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า เอส พี เลย ก็คือทาง คุณธนพลขอมาอยากได้ เลขลงท้ายด้วย เก้า ผมก็เลยจัดไปเลย เก้าเก้า นะฮะ ส่วน เอส พี ต่อท้ายก็คือ Special อ่ะ คือมันไม่มีแล้วอ่ะ ไม่ ไม่ ไม่มี ไม่มีตัวเนี้ย ไม่มีเลขเนี้ย ทำให้นะฮะ เอ่อ เป็นคนรัก Game Boy Advance มา ผมก็ดีใจ นะฮะ แต่ ทำอย่างนี้ก็ จ่ายแพงนะ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าน้าแม่งทำไมตัวของผมไม่มีเลข special วะ อยาก special ก็ได้ครับ จ่ายมา ผมซื้อได้ด้วยเงินเหมือนกันบางทีนะ แล้วก็อันนี้นะครับ กล่องก็เหมือนเดิม ทำสกรีนให้สวยงามนะ นี่เดี๋ยวนี้สวยขึ้น เดี๋ยวนี้สวยขึ้น ลงทุนนะครับ อันนี้ก็พ่นสี สีทองทั้งกล่องเลย พ่นสีทองเลยเนี่ย เผลอๆท่านถือไปก็สีทองติดมือ ตากไว้ตั้ง สามสี่ วันแล้วไม่แห้งยัง นะฮะ พิเศษสำหรับคุณธนพล ขอพิเศษมาก็จัดพิเศษให้ อยากไม่เหมือนใคร ขอมา อ่า ส่วนตัวเครื่องนะครับ เป็นรุ่น Midnight Midnight Blue มั้ง เห็นเขาชอบเรียกกันอย่างนี้นะ Midnight Blue ก็คือมันจะเป็นเครื่องสีออก อื้อหือ ภาพแทบจะมองไม่เห็นเลยอะ คือสี จะเป็นเหมือนม่วงก็ไม่ใช่ น้ำเงินเข้มก็ไม่ใช่ ม่วงม่วงเข้มเข้มแต่มันใสอะ เป็นสีใส สวยนะฮะ ตัวจริงผมว่าสวยดี สีออกเข้มเข้มแมนแมนเลย อืม ไฟไม่จะไม่พอนะ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาต เติมไฟหน่อยนะครับ อ่า เป็นสีแบบนี้ นะ ดีขึ้นนะฮะ ก็ เหมือนเดิม เซ็นให้แน่นอน ลายเซ็นตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย อ่า นี่นะครับ ก็เขียนปกติเลย มอดบายอันห้า แต่นี้ หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า เอส พี มีเซ็นลายเซ็นให้ด้วย เขียนจากข้างในนะฮะ เหมือนเดิม บอกทุกตัวที่เป็นตัวใส นี่ฮะ สีมันจะออกแบบนี้ ผมว่าสี อันเนี้ยผมชอบนะ มันสวยดี มันดู แมนแมนดีบอกไม่ถูกอะสีแบบนี้ สีเขียวก็ชอบ ชอบมันทุกสีอะที่เป็นสีใส นะงานประกอบก็ผมก็พยายามประกอบให้ให้อย่างดีนะครับ ส่วนข้างบนนี้ก็สวิตช์ปิดเปิดไฟ ไม่ใช่ปิดเปิดไฟ ปรับว่าสว่างมากสว่างน้อยอะ ข้างเครื่องผมก็ประกอบแน่นหนานะครับ ใหม่หมดทุกอย่าง หน้าจอใหม่ หน้าจอนี้ก็แปะแผ่นกันรอยให้แล้วนะ อาจจะมองดูไม่ออกว่าแปะแผ่นกันรอย แต่ก็แปะให้แล้วครับ นะ แล้วก็ เหมือนเดิมไปไหนแล้วอ่ะฝา ฝาเครื่อง <laughs> อีกแล้วน้ำมันหยอดกาวตาช้างอีกแล้วฮะ หยอดเพื่อ ให้มันแข็งแรงอ่ะ บอกทุกอันเลย หยอดไว้ให้มันแข็งแรง ก็หวังว่ามันคงจะแข็งแรงนะ ผมไม่ค่อยสบายนะวันนี้เป็นหวัด ใส่ถ่านเลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวเทสกันเลย อ้อลืมบอกไปว่านี้ พิเศษอีกอันหนึ่งคือ แถมอันนี้ด้วย แทนแทนทำเองนะครับ เอาไม่ไม่ใช่ผลิตเกมเองนะหมายถึงกล่องเนี่ยทำเอง นี่คือกล่องของเครื่อง ดี เอส ดี เอส ปกติ กล่องแท้นะครับ ของแท้ๆเลย ก็ผมก็มาทำสกรีน ให้เป็น Game Boy Advance เป็น Harvest Moon ภาคตัว Girl เอาไปเถอะให้นะฮะ ตั้งใจทำซะดิบดีเลย นะ เปิดมาปึ้ง มันจะวางอย่างนี้ และตลับนี้นะฮะเป็นตลับก๊อกก็จริงแต่เป็นตลับก๊อกที่ save ด้วยระบบ อ่า ไอ ซี ไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวลองเลย เดี๋ยวลองเลยใหม่เพราะว่าอะไรรู้ไหมแถมให้เพราะว่า เนี่ยมันสีออกน้ำเงินเหมือนกัน เครื่องก็ออกเข้มๆมา นี่เห็นไหม save ยังอยู่เลย ผมเล่น save ไว้เองอันนี้ อ่ามาดูปรับแสงอีกเหมือนเดิมอ่าอันนี้คือแสงสว่าง สว่างสุดๆ สว่างสวยคมเลย ถ้าแสบตาก็ปรับลงเฮ้ นะ drop ไปนิดเดียว นิดเดียวเอง อ่าเอาเข้มๆแล้วกันนะวิดีโอ เนี่ย save สบาย ไม่มีหาย test ปุ่ม L เรียกหมา ปุ่ม R ก็วิ่ง มันเหมือนภาคผู้ชายฮะ แต่มันผมมันยาวเป็นผู้หญิงนั่นเอง ผมก็ไม่รู้มันจะจีบผู้หญิงจีบผู้ชายหรือเปล่า ยังไม่รู้เลยนะ ภาคนี้ไม่เคยเล่น เอาไปลองดูฮะ แถมให้ฟรีๆ แต่ซื้อมาไม่ฟรีฮะ อันนี้นะ อ่า อันนี้ตลับก๊อปนะครับ เทปตลับแท้มั่ง เดี๋ยวหาว่า นะแล้วมันเล่นแท้ได้เปล่าอ่ะ คำถามอย่างนี้ก็มีนะฮะ ใช่ ใช่ว่าคนจะไม่ถาม เออ ขอบคุณที่ถาม มาริโอ อันนี้ไม่แถมนะครับ เกมนี้ เกมนี้เป็นตลับแท้ของผม อ่ะ เทสให้ดูฮะ เทสให้ดู เนี่ยว่าจอมันแจ่มยังไง ท่านซื้อกันไปเนี่ย ผมบอกได้เลยนะว่าจอจริงๆเนี่ย อ่า ตาไม่ได้มองอีกแล้ว <coughs> คือถ้า ถ้า ถ้าดูจริงๆเนี่ยมันจะสด สีสด สด สดมากๆเลยนะครับ สดมากๆเลย แต่ถ่ายเป็นวิดีโอมันก็จะประมาณนี้ครับ อาจจะดู อ่า สีอาจจะ drop ลงนิดนึง แต่ถ้าท่านดูด้วยตาเนื้อ มันจะสดคมชัดเลย เพราะผมปรับจูน contrast เรื่องสี อันนี้ทำเต็มที่ ไม่ง่ายเลยฮะ แล้วก็ไม่ให้ผ่านง่ายๆด้วยนะฮะ มันมีมาตรฐานของผมอยู่อะแหละ ทางใคร เอ้ย ทางใครทางมันคือ มันมีสูตรใครสูตรมันนะฮะ อย่างที่เคย เคย เคยชอบพูดบ่อยๆ สูตรใครก็สูตรใครสิฝรั่งเขาโหวตว่านี่เป็นมาริโอภาคที่เขาว่าสนุกที่สุดนะฮะ เออ ไม่น่าเชื่อเนาะ อย่างพวกเราคนไทยเนี่ย ไม่เล่นหรอกภาคเนี้ย เราเล่นมาริโอสาม ใช่ไหมครับ แต่ฝรั่งเขาว่าภาคเนี้ยสนุกสุดๆ อ่า ครับ ก็ประมาณนี้นะ แต่อันนี้ไม่แถมครับ อันนี้ไม่แถม ก็เหมือนเดิมครับ กล่องก็ยังมีฟองน้ำ นั่งตัด ตัดเข้าไปดิฮะ ฟองน้ำ ตัดจนเมื่อยเลยฮะ อันนี้ ไม่รู้คิดได้ยังไง เอาฟองน้ำมาลองนะ แล้วก็พ่นสีทอง ผมบอกได้เลยว่าสีทองเนี่ยเปลืองจริงๆ ใช้เปลืองมากๆครับผม แต่เพื่อให้พวกท่าน อยากให้พวกท่านเก็บกล่องของผมไว้ ลิมิเต็ดครับ ไม่มีแล้ว ไม่มีอีกแล้วนะฮะ ก็ขอให้ คุณธนพลนะครับ สนุกกับ Game Boy Advance ตัวนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่สั่งมานะครับ ขอให้รักมันมากๆเหมือนกัน ขอบคุณครับ